สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเรานะคะจะมา present เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดลนะคะ โดยจะยกตัวอย่างเป็นผิวสีดำและก็ผิวสีขาวค่ะ
รูปแบบที่แตกต่างกันของยีนเดียวกัน ซึ่งควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม เช่น สีตา สีผิว จีโนไทป์คือ รูปแบบของแอลลีลที่มาเข้าคู่กัน เช่น B ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก B เล็ก B เล็ก ฟีโนไทป์คือ ลักษณะที่ปรากฏสามารถมองเห็นได้ของสิ่งมีชีวิต เช่น ความสูง สีผม ฮอโมไซกัสโดมิแนนต์มีจีโนไทป์ที่มีสองแอลลีลเหมือนกัน ซึ่งเป็นแอลลีลเด่นทั้งหมด เช่น A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ ฮอโมไซกัสรีเซสซีฟ จีโนไทป์มีสองแอลลีลเหมือนกัน ซึ่งเป็นแอลลีลด้อยทั้งหมด เช่น A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก จีโนไทป์ที่มีสองแอลลีลต่างกัน เช่น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก
โดยกำหนดให้แอลลีลบีใหญ่ควบคุมให้มีสีผิวสีดำ และแอลลีลบีเล็กควบคุมให้มีสีผิวสีขาว จีโนไทป์ของพ่อคือ บีใหญ่ บีใหญ่ ผิวสีดำ เป็นโฮโมไซกัสโดมิแนนต์ ส่วนจีโนไทป์ของแม่คือ บีเล็ก บีเล็ก ผิวสีขาว เป็นโฮโมไซกัสรีเซสซีฟ เมื่อแยกเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อจะได้เป็น บีใหญ่ บีใหญ่ และของแม่เป็น บีเล็ก บีเล็ก
โดยเมื่อเซลล์สืบพันธุ์แยกกันอย่างอิสระแล้ว ต่อมาเซลล์ก็จะเข้าคู่แบบอิสระเหมือนกัน โดยจับคู่เซลล์พ่อตัวที่หนึ่งคู่กับเซลล์แม่ตัวที่หนึ่งได้เป็น B ใหญ่ B เล็ก ผิวสีดำ เฮเทอโรไซกัส เซลล์พ่อตัวที่หนึ่งคู่กับเซลล์แม่ตัวที่สองได้เป็น B ใหญ่ B เล็ก ผิวสีดำ เฮเทอโรไซกัส เซลล์พ่อตัวที่สองคู่กับเซลล์แม่ตัวที่หนึ่งได้เป็น B ใหญ่ B เล็ก ผิวสีดำ เฮเทอโรไซกัส เซลล์พ่อตัวที่สองคู่กับเซลล์แม่ตัวที่สองได้เป็น B ใหญ่ B เล็ก ผิวสีดำ เฮเทอโรไซกัส รุ่นลูกที่ออกมาหรือรุ่น เอฟ วัน จะมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B เล็ก ซึ่งเป็นเฮเทอโรไซกัส มีฟีโนไทป์เป็นผิวสีดำ
ต่อมานะคะ เมื่อรุ่น เอฟ หนึ่ง ผสมกับรุ่น เอฟ หนึ่ง นะคะ จีโนไทป์ของพ่อนะคะคือ B ใหญ่กับ B เล็กค่ะ ผิวสีดำเป็นเฮเทอโรไซกัสค่ะ ส่วนจีโนไทป์ของแม่นะคะ คือ B ใหญ่กับ B เล็กค่ะ ผิวสีดำ เป็นเฮเทอโรไซกัสค่ะ เมื่อแยกเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อนะคะ จะได้เป็น B ใหญ่ B เล็ก และของแม่เป็น B ใหญ่ B เล็กค่ะ จับคู่เซลล์สืบพันธุ์แบบเดิม โดยจะจับคู่เซลล์พ่อตัวที่ หนึ่ง คู่กับเซลล์แม่ตัวที่ หนึ่ง ได้เป็น B ใหญ่ B ใหญ่ ผิวสีดำ homozygous dominant เซลล์พ่อตัวที่ หนึ่ง คู่กับเซลล์แม่ตัวที่ สอง ได้เป็น B ใหญ่ B เล็ก ผิวสีดำ เฮเทอโรไซกัส เซลล์พ่อตัวที่ สอง คู่กับเซลล์แม่ตัวที่ หนึ่ง ได้เป็น B ใหญ่ B เล็ก ผิวสีดำ เฮเทอโรไซกัส เซลล์พ่อตัวที่ สอง คู่กับเซลล์แม่ตัวที่ สอง ได้เป็น B เล็ก B เล็ก ผิวสีขาว homozygous recessive รุ่นลูกที่ออกมาหรือรุ่น เอฟ สอง จะมีอัตราส่วนจีโนไทป์เป็น หนึ่ง ต่อ สอง ต่อ หนึ่ง และอัตราส่วนฟีโนไทป์เป็น สาม ต่อ หนึ่ง
Best intentions. He's a man of his own.